เอาละครับ สวัสดีครับพวกผม Zee-Quest Gaming เจอเกม Apex Legends Mobile กันนะครับ นี่ครับ มากับคุณสีแดงครับ เขาว่าสีแดงแรงสามเท่า มา มาดูกันสิ <coughs> โอ้
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
โอ้โห ได้แชมเปี้ยนแต่ต้นอย่างนี้จะตายห่ากันไหมเนี่ย <coughs> โอ้ ต้องดื่มน้ำสักหน่อยแล้วครับ กดประจำ master สาม สอง หนึ่ง โดด ออกตัว เราจะไปตรงสะพานกันครับ มา come on สะพานจ๋าเรามาหาแล้วจ้ะ โอ้ยอย่ากระตุกเยอะ อย่ากระตุกเยอะ โอเค ถึงมาต้องเข้าไปเอาของก่อน มีอะไรมั่งจ้า มีอะไรมั่งจ้า ขอปืนดีๆ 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 ชูริเคนเนี่ยนะ
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
โชคดีจัง เราอยู่ในวง safe zone แล้ว
โอเค ปืนกลถนัดใช้ได้ แต่ว่าการมีกระสุนปืนน้อยนี่ไม่ชอบเลยฮะหกสิบนัดเนี่ยนะ ร้อยยี่สิบโอเค <coughs> อยู่ฝั่งนู้นงั้นเหรอ กระสุนหนัก ไม่ใช่ที่เราต้องการ แมปโอเค เราอยู่ในวง safe zone ถือว่าใช้ได้ ถูกจุด
น็อกเป้าหมายแล้วกำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
กระสุนปืนไรเฟิล ไม่ work อย่าใช้
กำลังยิงต่อสู้ กับถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลังแจกลูกตะกั่ว เล็งโดนเป้าหมายถูกน็อกอีกรายกำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว ศัตรูบางส่วนถูกน็อกแล้ว
มือเผลอไปโดนปุ่ม ปืนลั่น
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลังยิงต่อสู้ กำลังโดนยิง
โอ้โห ไปอยู่สักไกล
ศัตรูตายในการรบยกหน่วยฉันนี่เจ๋งจริงๆถูกซุ่มโจมตีถูกซุ่มโจมตีมีอีกทีมอยู่
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว
เฮ้ยเราอยู่กระจายกันเกินไปดูแผนที่สิ
เราถูกรุมมีหลายทีมโจมตีกำลังสู้กับศัตรู
พบเป้าหมาย
กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้ว
สังหารเป้าหมายแล้ว
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
จัดการรายสุดท้ายแล้วลุยต่อเลย
กำลังรักษาบาดแผลอยู่
เยี่ยม
กำลัง reload
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า
skill ultimate พร้อมใช้แล้วใครอยากเห็นมันบ้าง กำลัง reload
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เยี่ยมเลยเราอยู่ในวง safe zone แล้ว
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังลงมาของขวัญจากเหล่าเทพ
เกาะกลุ่มกันไว้
กำลัง reload
ฉันไปแล้วนะ
เครื่องสร้าง item กำลังลงมาแล้ว
ฉันไปแล้วนะ กำลังชาร์จเกราะ
ไหนดูซิ อยู่ในวง safe zone ไอ้นั่นก็อยู่สกายปืนเที่ยงเลย
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time กำลังกินลูกตะกัว กำลัง reload
โอ้ยปูจริง
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว
ฉันกำลังถูกยิงสหาย
กำลังแจกลูกตะกัว
อยู่ทางไหนวะ
ขอเวลาเดียวกำลังชาร์จเรา
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
มันจะเอาไปเลย
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
เอาไปเลย finish
พบศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กระสุนพลังงานเต็ม โอเค
กำลัง reload
ดีโหลดให้เต็ม
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลังแจกลูกตะกัวยืนยันการสังหารแล้วกำลัง reload มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม กำลังหยุดอยู่กับที่รักษาตัวอยู่
คุณดูแผน
กำลังสแกนพื้นที่
มีเครื่องฉีดยาตรงนี้
มีศัตรูอยู่ตรงนี้กำลังสู้กับศัตรู
ทราบแล้ว
ฉันถูกยิง
กำลังยิงโจมตีศัตรู
ทั้งทีมถูกกำจัดแล้วฉันชอบสิ่งที่เห็น
กำลัง reload
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลัง reload
โอเค มารวมหัวกันได้สักที
พบเป้าหมายมีอีกทีมอยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรา
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว
โอ้ไม่นะมีอีกทีมกำลังโจมตี ยิงต่อสู้
น็อกเป้าหมายแล้ว
พบเป้าหมาย
กำลังโดนยิง
กำลัง ประทานพลังแห่งการมองเห็น
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
พบเป้าหมาย
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time
กำจัดศัตรูแล้ว
นั่นเป็นรายสุดท้ายในทีมถูกจัดการไปอีกหนึ่ง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
สิ่งนั้นเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
ฉันกำลังชาร์จ ฉันสังหารศัตรูแล้วหวังว่าลูกของฉันจะเห็นนะ
เจอศัตรู อยู่ในการต่อสู้
เล็งโดนเป้าหมายถูกน็อกอีกรายแล้ว
เจอศัตรู กำจัดศัตรูแล้ว
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
กำลังแจกลูกตะกัวเป้าหมายถูกน็อกแล้ว
กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time
กำลัง reload
กำลังยิงลูกตะกัว ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time
กำลัง
กำจัดศัตรูแล้ว
ฉันสังหารศัตรูแล้วเหลือทีมครึ่งเดียวมาชนะไปเรื่อยๆกันเถอะ
มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสามกำลัง reload ถูกพบแล้วกำลังใช้
พบศัตรู
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ พบเป้าหมาย
กำลังยิงต่อสู้ศัตรูบางส่วนถูกน็อกแล้ว เช็คพื้นที่ด้วยมีอีกทีมกำลังมา
กำลังยิงต่อสู้
โอ้ยดูเดือดดูเดือดเดือดมาก
เจอศัตรู
เป้าหมายหลายรายถูกน็อกแล้ว
มีเพื่อนกำลังมาสังหารเราเพิ่มมีอีกทีมอยู่
ฉันได้ชื่อว่าเป็นผู้นำสถิติสังหาร
ยืนยันการสังหารแล้วยืนยันการสังหารแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
ฉันกำลังถูกยิงสหาย
สังหารเป้าหมายแล้ว
เราสังหารสมาชิกคนสุดท้ายแล้วทำได้ดีมากพวกเรา
โอ้ อย่างเดือด
มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสาม
กำลัง reload
เป็นอะไรที่เดือดมากยอมรับเลย ไม่
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังมาไปที่จุดลงสู่
กำลังชาร์จเกราะ
กระสุนเต็มโอเคไป อุ้ยลงผิดจุด
ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ
กระสุนไปทุกอย่างเต็มแล้ว
กำลังหยุดอยู่กับที่รักษาตัวอยู่
เดี๋ยวผมมาแค่ขี้มูกแป๊บ
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
รอบที่สาม
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ยืนยันการสังหารแล้ว กำลังมีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
มีอีกทีมอยู่พวกนั้นพบเป้าหมาย
เอาเอาเอา กดปุ่มผิดเล็กน้อย
มีคนยิงมาที่ฉัน
ถูกซุ่มโจมตีถูกซุ่มโจมตีมีอีกทีมอยู่ กำลังแจกลูกตะกัว อาวุธหนักมาส่งแล้ว
กำลังสู้กับศัตรู
ไปไปไป
กำลังโดนยิง เล็งโดนเป้าหมายถูกน็อกอีกรายแล้ว กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
น็อกเป้าหมายแล้ว
ไอ้น้องถอยไป
ยืนยันการสังหาร
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้ว
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time กำลังยิงต่อสู้
พบศัตรู
ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักพลังสีแดงแรงสามเท่า
มีอีกทีมอยู่ พวกนั้นกำลังโจมตีเรา
น็อกศัตรูแล้ว ศัตรูถูกน็อกเพิ่มแล้ว
กำลัง reload
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว
กำลังยิงกำลังทำเครื่องหมายที่รอบๆ
ว้าวดูเหมือนนั่นเป็นรายสุดท้ายในทีมแล้ว
ไอ้พวกที่รู้จักพลังเขาชาอัส
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังแจกลูกตะกัวยืนยันการสังหารแล้ว
เรียบร้อย นี่
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำจัด
พบเป้าหมาย ฉันสังหารศัตรูแล้วหวังว่าลูกของฉันจะเห็นนะมีกระบอกเลเวลสาม
มีพานท้ายตรงนี้กำลัง reload สาม มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังซุ่มพบเป้าหมาย สู้ลำพังไป
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time จัดการรายสุดท้ายแล้วลุยต่อเลย
เรียบร้อยนี่แหละ yes พลังสีแดงแรงสามเท่า โอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงคลิปนี้ใช้ได้
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังมาฉันชอบไอเทม
เอาละครับสำหรับใครดูคลิปนี้ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมพอแค่นี้ละ
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมาสหาย
อ่าโอเคพอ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 แค่นี้แหละครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จบจบแค่นี้แหละ